ใหญ่ เดี๋ยวไปตัดคลิปเฉพาะให้นะ โอ้ segment แรกนี่แหละ สวัสดีครับ โอ้มุมนี้แสง
ปลากันเหนือเจ๊รู้ป่ะ
เอาละครับเริ่มขึ้นเนินน้ำรินนะครับโปรป๊อกกดลงจานเล็กเรียบร้อย เอาครับตอนนี้นำโดยโปรตีครับ โค้ชกำลังเร่งตามครับผม ชิวๆไหมครับโปรกร
ชิวๆครับ
ชิวๆนะครับ
ชิวๆครับ
ชิวๆ
ชิว
character ได้ครับ ครับไล่เบียดกันระหว่างโปรโอ๊ตกับโปรตีครับ เกรดความชันเท่าไหร่ครับ แต่กล้องหมดแรง ตอนนี้ผมอยู่กับหมอเอนะครับไล่ตามโบแบงค์อยู่ข้างหน้า ราวๆ 300 เมตร
อย่าเรียกว่าไล่ตามครับ ผมมาของผมครับ ผมไม่ได้ไล่ครับ
ครับ
ไล่ไม่เข้าหรอกครับ ฟังเสียงลมหายใจผมด้วย
ไล่หน่อยครับ กำลังบิ้วอยู่ครับ
คุณไล่ขึ้นไปถ่ายข้างหน้าหน่อยสิครับ ผมอยากเห็นนะครับ
เราค่อยกลับลงมาถ่ายข้างหลังนี้เหรอ
ใช่ ตากล้องช่วยไล่ไปถ่ายกลุ่มหน้าด้วยนะครับ ผมอยากเห็นสีท่าเหนื่อยของโปรแบงค์นะครับ ช่วยตามขึ้นไปถ่ายหน่อย นะครับ
ผมว่ามันไม่เหนื่อยหรอกครับ
ผมขอร้อง ผมขอร้องถือว่าผมขอร้องนะครับ
ไปถึงนี่น่าจะเป็นสีหน้าของผมมากกว่าครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็น่าจะล่วงยาว
ถือว่าผมขอร้องครับ คุณตากล้อง นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมอยากเห็นกลุ่มหน้าว่าพวกเขาเหนื่อยกันไหม นะครับ
<laughs> ใส่เสื้อตัวนี้มาทีไรรู้สึกจะ top form ตลอดนะครับ top form เลย
เมื่อวานก็ เสมอในบ้านสบายๆทุกอย่าง